โอเคค่ะ ยูริแห่งปี
เย้
ความรู้สึกไงบ้างคะ มองมองตรงกลาง
ดีใจค่ะตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็จริงๆต้องบอกขอขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะคะที่ตัดสินให้เอ่อหม่อมเป็ดสวรรค์ได้รับรางวัลนี้นะคะ มันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะสำหรับพวกเราทุกคนในฐานะคนทำงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ผลิตเอง ผู้กำกับหรือว่าทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนนะคะ ถือว่าเป็นรางวัล สำหรับพวกเรา สำหรับความตั้งใจของพวกเรา แล้วก็ในสิ่งที่พวกเรากลั่นกรองตั้งใจนำเสนอ ในเรื่องราวของความรักที่มันหลากหลาย ในแง่มุมของศิลปะความเป็นไทย มีการสอดแทรกวัฒนธรรมต่างๆ เข้าไปอะนะคะ ก็อยากจะให้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของเราด้วยที่จะให้แบบเอ่อต่างชาติได้เห็นได้สัมผัสความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะสำหรับรางวัลนี้
ค่ะท่ามกลางผู้เข้าชิงหลายเรื่อง มีกระแสแตกต่างกันออกไปหม่อมเป็ดแตกต่างยังไงคะพี่ถา
ก็เซอร์ไพรส์ฮะเซอร์ไพรส์จริงๆแล้วก็ทุกคนก็ไม่ได้คาดหวังนะเพราะว่าเอ่อซีรีส์เรื่องอื่นก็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 ดีๆนะฮะสนุกแล้วก็มีคุณค่าทุกเรื่องงั้นก็ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการที่ที่เล็งเห็นว่าน่าจะเป็นพีเรียดเรื่อง หนึ่งเรื่องในบรรดา ใช่ฮะก็อาจจะเข้าตาตรงนี้ก็ได้แล้วก็คุณค่ามันก็แบบว่าเป็นประกายสำหรับหนังทุกคน
ค่ะ ว่าไงบ้างน้องวี
คะก็ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นคือรู้สึกว่าเหมือนอุตสาหกรรมของซีรีส์นะคะไม่ว่าจะเป็นวาย girl love หรืออะไรก็ตามคือรู้สึกว่ามันมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยกระดับขึ้นในทุกๆปีค่ะ และก็แน่นอนว่าผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นๆ ก็เรียกว่าเป็นสายแข่งแล้วก็ทำผลงานมาได้ดีมากๆ การที่คุณค่าของเราเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ค่ะเข้าไปอยู่ในจากคณะกรรมการแล้วก็ได้เล็งเห็นตรงนี้แล้วมอบรางวัลนี้ให้กับเราในฐานะคนทำงานรวมถึงแบบคนเบื้องหลังด้วยอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกว่าแบบก็ขอบคุณแล้วก็อยากให้แฟนๆค่ะใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูย้อนหลังได้ค่ะ แล้วก็อยากบอกเลยว่าเรื่องนี้เราตั้งใจกันจริงๆทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังความละเอียดในการทำงาน แล้วก็หวังว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการนำเสนอความรัก แต่มีเรื่องของวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมไทยประวัติศาสตร์สอดแทรกเข้าไปด้วย ซึ่งก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดแข็งที่ทุกคนเล็งเห็นแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้ขอบคุณมากๆค่ะ
ก้าวหน้าว่าไงบ้าง
ครับ
เปิดประสบการณ์เราหลายอย่างเนาะเรื่องนี้
ก็ ละครหม่อมเป็ดสวรรค์นอกจากบอกเล่าเรื่องราวของความรักแล้วอะครับ เรายังบอกเล่าวัฒนธรรมไทย ซึ่งก็ได้เยาวชนรุ่นใหม่เด็กๆที่มามองมุมมองของวัฒนธรรมเก่าๆ โดยคนใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งครับ แล้วก็อยากให้เยาวชนไทยทุกคนหันมาอนุรักษ์ แล้วก็ สืบสานต่อยอดวัฒนธรรมไทยให้แบบก้าวไปสู่เวทีโลกให้ได้ครับ
สำหรับไทย พี บี เอส การทำซีรีส์วายยูริ มันยากไหมคะ
คิดว่าจริงๆต้องบอกว่า ว่า ทั้งยากและไม่ยากครับ คือถ้าอยู่ที่เราตั้งใจจะทำแล้วคิดว่าไม่ยากนะครับเรื่องสำคัญที่สุด เรามองเห็น ความจริงที่มันมีอยู่ในสังคมนะครับเอ่อความจริงนั้นไม่ได้มีกันมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้หรือว่าสิบปีที่ผ่านมายี่สิบปีที่ผ่านมาแต่มีมาเป็นร้อยปีแล้ว นะครับเรานำเสนอความจริงและนี่คือหน้าที่ของไทย พี บี เอส อยู่แล้วนะครับในการนำเสนอความจริงความจริงถูกถ่ายทอดออกมาเป็นละครที่สวยงามนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราภูมิใจนะครับบนความยากและไม่ยากครับ
โอเคไหมโอเคค่ะพี่พี่เดี๋ยวอินเสิร์ตหน่อยนะคะมองกล้องเลยค่ะ